สวัสดีครับ บริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นนะครับ สองพันหก เปิดทำธุรกิจก่อสร้างมาปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ เริ่มแรกจากการทำงานก่อสร้างในหน้าไซต์งานนะครับ เราเห็นอุปสรรค เราเห็นปัญหาว่ากระบวนการงานก่อสร้างแบบเดิมเนี่ยนะครับทำให้ระยะเวลาหรือความสูญเสียมหาศาลทำให้ต้นทุนในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็นวิธีการผลิตในโรงงาน ปัจจุบันเราผลิตในโรงงานมาเนี่ยปีนี้ก็เข้าปีที่ สิบ จุดเด่นของงานก่อสร้างรูปแบบในโรงงาน เนื่องจากว่าเราสามารถทำงานพร้อมกันหลาย ๆ ด้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานฐานราก เราก็จะหล่อฐานรากไว้ในที่โรงงานด้วย งานโครงสร้างเสาเข็ม เราก็สามารถวางผังและตอกที่หน้างานได้เลย Happy Warehouse เราเลยเปลี่ยนเป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ซึ่งมีข้อดีก็คือเหล็กกัลวาไนซ์เนี่ยผ่านการกระบวนการการ ขึ้นรูปนะครับตั้งแต่ต้นช่วงหลังเราก็เริ่มใช้เมทัลชีตที่เขารับประกันนะครับกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยที่ทำไปแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยมีมากกว่า ห้าร้อย โครงการนะครับที่ทำกับเรามา แล้วเราก็ยังมีลูกค้าเก่าที่ เคยซื้องานกับเรานะครับ ก็กลับมาทยอยซื้อเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบัน